สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาไลฟ์สด พูดคุยกันถึงเรื่องว่า ทำไมการเปลี่ยนจอในแล้วก็เปลี่ยนจอยกหัวราคาถึงต่างกันนะคะ ในเครื่องของ Mac เนี่ยลูกค้าจะนิยม เข้ามาสอบถามเรื่องการเปลี่ยนจอ ถ้าเกิดเป็นจอที่แตกค่อนข้างจะเยอะนะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนเฉพาะจอในได้นะคะ หน้าตาจอยกหัวเป็นยังไงนะคะ ก็จอยกหัวคือ cover ทั้งฝาหลังแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เรียกว่าจอยกหัว แบบนี้ค่ะ เราถอดครึ่งบนออกหมดเลย เปลี่ยนทั้งยกชุดเลยค่ะ ทั้งครึ่งบนเลย แล้วก็ สายแพรของจอในจะอยู่ เอ่อ จอยกหัวจะเป็นแบบนี้นะคะ นี้ ในกรณีที่จอเสียเอง หรือ จอร้าวนิดหน่อย หรือแตกนิดหน่อย ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า แตกละเอียดจนลึกถึงด้านในนะคะ มันสามารถมี อีกฟังก์ชันหนึ่งให้ลูกค้าเลือกได้ก็คือเปลี่ยนเฉพาะจอใน หน้าตาของจอในนะคะ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ค่ะ จะมาแบบนี้ แต่ว่า มันจะมีความเสี่ยงนอกเหนือจากการเปลี่ยนจอยกหัว ความต่างก็คือการเปลี่ยนจอในเนี่ยของของเราเนี่ยจะเป็นงาน handmade ก็คือค่อนข้างจะมีความเสี่ยงในการ เปลี่ยนจอในเหมือนกัน เช่นอาจจะนะคะจะมีฝุ่นเล็กๆ หรือ white spot หรือเป็นพวก dot pixel เห็นเป็นลางๆนิดหน่อยอยู่บนจอหลังจากการที่เปลี่ยนจอในใส่เข้าไปในเครื่องแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะตัวจอยกหัว ที่ถูก แกะ ออกมาเพื่อที่จะทำการใส่จอใน ตัวนี้เข้าไป แต่ก่อนที่จะแกะออกมาเป็นอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนกรรมวิธีหลายอย่างนะคะ อาจจะไปหาคลิปย้อนดูที่เวลาช่างไลฟ์สดรีวิวการเปลี่ยนจอในดูอีกทีก็ได้ค่ะ ในการลอกหรือการเปลี่ยนจอในเนี่ยในช่วงเวลาที่เราลอกฟิล์มตัวจอชั้นนอกออกเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างจะมีความเสี่ยง ซึ่งทางร้านเราเนี่ยก็เหมือนเป็นงาน handmade นะคะไม่ได้มีเครื่อง เป็นฝีมือช่างล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ เอฟเฟกต์หลังจากการตกกระแทกหรือจอแตกมาด้วย อันนั้นก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะว่าห้องเราเนี่ยมันไม่ใช่ห้องสูญญากาศหรือห้องแลบโดยตรงที่ฝุ่นจะไม่สามารถเข้ามาได้เลย ก็ห้องช่างนะคะ อย่างที่รู้ๆกันมันก็จะมีพวกฝุ่นละอองในอากาศที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ พอเวลาที่เราลอกฟิล์มชั้นบนออกแล้วเราประกบใส่จอในเข้าไปเนี่ย มันจะไม่สามารถแกะหรือแก้อะไรต่างๆนานาได้แล้ว ซึ่งก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนหรือสั่งอะไหล่จอในเข้ามา เพื่อจะ cover ตัวเดิมของลูกค้าเนี่ย จะต้องมีการคุยกันก่อนในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะคะ พวก white spot เศษฝุ่น dot pixel ว่าลูกค้ารับได้หรือเปล่า ถ้าลูกค้ารับได้ก็จะประหยัดไปด้วยอะค่ะ จะได้เปลี่ยนเป็นเฉพาะจอใน แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดเครื่องไหนมาแตกค่อนข้างจะเยอะ การเปลี่ยนจอในนี่จะไม่ได้เลย ก็คือจะต้องเปลี่ยนจอยกหัวแบบนี้นะคะ ยังไงนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ใช้ Mac ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Mac Air macbook Pro หรือ Pro Retina สอบถามราคากันเข้ามาก่อนได้ หรือถ้าจะให้ชัวร์นะคะนำเครื่องมาให้ทางช่างทุกสาขาเนี่ยหน้าร้านเนี่ยประเมินตีอาการและราคากันก่อน เดี๋ยวจะเสนอราคาไปให้นะคะ ทางร้านเรานะคะ นอกจากจะรับเปลี่ยนจอแล้ว ก็ของเครื่อง Mac เนี่ยจะรับทำทุกอย่างเลย เช่น อัปเกรดฮาร์ดฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ค่ะ ลงโปรแกรมต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ทุกส่วนด้วย แต่ถ้าเกิดรุ่นไหนเป็นรุ่นที่เก่าเก่าขนาดวินเทจเกินไปแล้ว หรือรุ่นที่ค่อนข้างจะยังใหม่อยู่นะคะ หาอะไหล่ยากง่ายแค่ไหนก็เอามาทิ้งไว้ให้ช่างตรวจเช็คกันก่อน เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ มีความแตกต่างระหว่างจอในแล้วก็จอยกหัวมาให้ดูกันเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามกันอีกทีคลิปหน้านะคะ ฝากช่อง YouTube Smile ไอ ที ด้วยค่ะ ชื่อว่า Smile IT Service เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ